สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงเน่พาลัดเลาะ บ่ได้เลาะดอก มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง กุ้งผัดผงกะหรี่ เมนูข่อยก็เปิดยูทูบเอาคือเก่าละ ข่อยเห็นเขาเฮ็ด ข่อยก็อยากกิน ข่อยก็มาเฮ็ดกินพี่น้อง อันดับแรกก็ตามนี่แหละจ้า ผัดกระเทียมให้หอม ผัดหอมกระเทียมให้มันหอมๆ ผัดแล้วแล้วข่อยก็ใส่กุ้งลงไป ใส่บักพริกแหน่จักหน่อย ให้มันเผ็ดๆ จักหน่อย ตามด้วยกุ้งจ้า เอาไปผัด กระทะก็น้อยหน่อย ไปผัด ผัดให้เหลืองๆ พอมันเหลืองจักหน่อยแล้ว ข่อยก็สิเอาน้ำผงกะหรี่ที่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว ปรุงน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เทลงไปเลย เทลงไป คน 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 จนกว่ากุ้งมันจะสุก แต่ว่าข่อยสิบ่ผัดโดนเด้พี่น้อง เพราะว่าข่อยย้านกุ้งมันหด ข่อยก็ผัดพอกุ้งมันแดงๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง ซิมน้ำเบิ่ง มันได้รสชาติตามที่เราต้องการไป เราก็ใส่ผักลงไป เติมสีสันให้มันมีสีสันหน่อย ข่อยก็ใส่พริกยงพริกหยวก พริกแดงๆ สีสันแหน่จักหน่อย ให้มันมีสีสัน ตามประสาข่อยละ ข่อยใส่แบบสูตรบ่ตายโตคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากผัดเสร็จแล้ว เราก็เตรียมเทใส่จานเลยจ้า แล้วก็จัดจานงามๆ เตรียมไปกินแล้วเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดหน้าตา กุ้งผัดผงกะหรี่ข่อยผ่านบ่พี่น้อง เอ้า ข่อยสิไปกินแล้วเด้อ ส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย